วันครับ ตอบอ่ะ
ดูแล้ว
วันอะไรนะเปล่าค่ะพี่พีท
ละคร on air เวอร์
ละครอะไรละครหลังข่าว
ละคร on air เวอร์
อ่ะกี่แชร์กี่คนดูแล้วเนี่ย
มา
9,000
แชร์ให้หน่อยนะครับ
เขาบอกว่าคอนโดนี้เจ้าที่แรงค่ะ ขอรี
ถึงมากเลยไม่เจอ 2 วัน
สองย่อมเจอกันนะ 1,000แชร์ต้องมาแล้วนะ กับสถานที่แห่งนี้
โซดูนี่
โมเดลจำเพลงที่นะอีฟสอนได้ไหม
ว่าง
สวยไหมคะสวยไหมอันนี้สวยไหม
ว่าง
ใช่ไหมคะ ตลกมากอ่ะ เวลาทำหน้างงอ่ะ
โตเหรอ
ขอกินบ้างได้ไหม ขอกินบ้างได้ไหม
หมุนยังไงหมุน
พี่บุ๋มทำได้ค่ะ พี่พีทำได้ค่ะ
เที่ยง
ทุกคนใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะครับสวัสดี
น้องโตทำได้ค่ะ
10,000 คนนะ
น้องโตเคยเต้นกับพี่คิวไง
ทำไหมทำแม่ไม่สอน แม่ทายาให้ลูกมา พ่อขอแซมบักหน่อย เมื่อวานสตูอะ
สวยมาก
ยุงเยอะมาก
เดี๋ยวมีกระจกใหญ่กว่านี้
จะดก
เดี๋ยวมาต้องรอก่อนแป๊บ
10,000 คนดูแล้วค่ะ
มา
ขอ 1,000 แชร์ค่ะ
10,000 คนดู
อันนี้จะดกอะไร
อันนี้ก็สวยแล้วค่อยไปอย่างนี้
อันนี้จะดกเล็ก
เล็กใหญ่กว่านี้
อ่ะแม่เต้นค่ะ แม่พีค่ะ
เต้นก่อนเต้นก่อน ยังไงนะ
ได้
นายอีชนะนายอีชนะ
อย่างนี้นะ
ร้อยวันพันปีไม่เคย
โอ้โห พ่อดูมาแน่ จะ
หมุนได้นะหมุนแรงๆนะ
โอ้โหโอ้โห
อ้าปากด้วยอ้าปาก แล้วแลบลิ้นแลบลิ้นแลบลิ้นโชว์ damage
ได้ไหม
ได้ปะ
ไม่ได้เหรอ
แม่ตาให้ดู
เก่งมาก
เดี๋ยวคุณหมอจะให้ขายฉีดยาก่อน
อ่ะกี่แชร์แล้วไอ้คิวขอดู
แบกได้ไหม
ไม่มีชื่อด้วย
หน่อย อ่ะ
แบบ
พี่พีทักทายคนดูหน่อยค่ะพี่พีเป็นโค้ชให้หน่อยค่ะ
อันนี้อะไรนะอันนี้อะไรนะ
สีอะไร
อันนี้อะไรนะโซ
สีแม่ทำเป็น
วันนี้เจอแม่ที่พารากอนด้วยแต่ไม่กล้าเดินไปทักหน่อยเพราะว่าเมย์บอกว่าทักกูหน่อยเนาะ
ขอกินหน่อยขอกินหน่อย
ขอหนึ่งเพลงจากทำไม
ก็ลูกดังไง
แล้วยังไงต่อ
บอกเดินมาถ่ายรูปแม่บ้างเนาะ
ทักเมย์หน่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่คือตลกมาก
พอลูก ตลกอะเล่า
คือรถเข็นอะรถเข็นมันจะไปข้างหน้าใช่ไหม FC ก็เป็นรอข้างหน้า พอรถเข็นมันม้วนกลับ
พอเราตัดสินใจว่าจะเอาลูกไปนอนบนรถ
คือ เอาลูกกลับไปนอนบนรถแล้วกันเดี๋ยวกูคิดได้เดี๋ยวกูได้ทักทายแกข้างหน้าแน่ๆ
แม่จะอะไร
กูหันไปทีจะแตกเลย
เมื่อกี้
เลย
ไม่เจอ
กระจาย
กระจายเลยแล้วเหลืออยู่3-4
มีด้วย
คนถ่ายรูปแม่บ้างเนาะ
ดู
ตลกมากทุกคน
แม่เจ็บตรงไหน
แม่หายแล้วลูกเราเกิดจากตรงนี้
ดู
อ่ะทุกคนขอ 20,000
ที่
แต่ว่า
คนดูกดแชร์ให้หน่อยค่ะ
ดำ
แม่ไม่ได้ระวังตัว
กด repost ตะกร้ากันแดดทุกคนรอ
แม่วิ่ง
ใช่แม่
มาขอพั
แม่รอเปล่า
ต้องดับมือ
นแชร์เนาะขอพันแชร์
แน่
ใช่
โอ้
ทุกคนค่ะวันนี้
โมเน่ดู
ต้องดับมือใด
ลูกค้าของเรา
เบียร์เดียวเหรอ
แม่ต้องจับมือโมเน่ไง
ของเราคือ
ได้เอาหนูเอาไป
โมเน่ดูแลแม่ด้วยนะ
กันแดดนางร้ายค่ะ
ไม่ดูแลแม่
หลังจากหายไปปีหนึ่ง
แม่เจ็บตรงไหน
ไปอยู่ว่าตัว
จริง
แม่ดำ
ปะ
ๆจากการเปลี่ยน
ไม่
แม่ไม่ได้
ที่นี่
สูตร
ระวัง
ไง
จากการ
แม่ไม่ได้ระวังแม่
เขาไม่อยู่ตรงนี้อ่ะ
เปลี่ยนที่ผลิตและรอบนี้กันแดด
ต้องจับมือแม่
อืม
จะมาจากเกาหลีแบบเกาหลี
ขอบคุณนะลูกตรงนี้เลย
เกา
จริงๆเลยนะ ฉลากหลังขวดยังเป็นภาษาเกาหลีเลยรอบเนี้ย
จริงพี่พี
หมอครับอันนี้เป็นคุณหมอ
ถ้าใครรอ
คนขายก็เป็นเกาหลีไม่เชื่อลองถามเขาเป็นภาษาเกาหลี
คนไข้
มา อันยอง
เจ็บตรงไหน
안녕하 세 요
อาโมเน่안녕하세요ค่ะ
วันนี้안 녕하세 요
อันยองก่อน อันยอง
안
안녕하세 요 안녕하세요
녕
แล้วขาเจ็บนิดเดียว
เอาเป็นว่าเธอใครที่เคยตามกันแดดนะคะจริงๆอ่ะกันแดดอ่ะมีมาตั้งแต่ตอน
อันนี้อะไรอะโจ น่าเล่นมากเลย
เมื่อกี่ปีที่แล้วนะ5 ปีที่แล้ว6 ปีที่แล้วแต่ว่า
อันนี้ของดีแน่นอน
เปลี่ยนมาเรื่อยๆจากชื่อเมลกิบ้างกลายมาเป็นนางร้ายนางร้ายแล้วก็กลายมาเป็นเวอร์ชันใหม่มีใครทัน2อันนี้ปะ
เจ็บไหม
อ่ะมีใครทัน2รุ่นนี้ไหมมันคือตัวเดียวกันแต่ว่าเปลี่ยนแล้วก็พัฒนาสูตรใหม่ รอบนี้กลับมาก็คือผลิตเกาหลีเลยจบ เริ่มต้นใหม่ ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน
อืม มาหน่อยอุ้ย
ทันค่ะทัน
ฮัลโหล
วิคนทันเยอะอยู่นะ
มาทุกคนใครรอ
ใจฟูขึ้นมาหน่อยนึง
อย่างที่บอกว่ากันแดดวันนี้จะเป็นสูตรใหม่จริงๆ
โอ้ยเขาจะไม่ให้ใครเห็นเลย คุณนะเปิดคิวเลย เปิดคิว เปิดคิวเลย
มอง
พี่แก้มบุ๋ม
ไม่ได้บุ๋ม
เฮ้ย พี่แก้มบุ๋ม
ฮะไอ้แก้ม
พี่แก้มบาง
พี่แก้มบุ๋มดื้อไหม
พี่แก้มอะไรนะ
ไม่ได้บุ๋ม
ขอมือหน่อยขอมือ ไหนอะไรนะอะไรนะ
เฮ้ยพี่แก้มผมดื้อพี่พีทไม่ดื้อ
น้องโซน้องโซ อันนี้เสียง
ฮะ
พี่พีทดื้อ
ทำไมเสียง
พี่พีทก็ดื้อเหรอ
พี่พีทไม่ดื้อ
เฮ้ย เฮ้ยเสียงใคร
เอาไม่
เฮ้ยเสียงใครอ่ะ เสียงใครอ่ะ
โมนี่
เฮ้ยเสียงใครอ่ะ
โมนี่
อ๋อ
โช
เป็นเสียงพี่หมี
อ๋อ
ที่กำลังจะมาหาเรา
พี่หมีจะมาเหรอ
ใช่
พี่หมีจะมาเหรอแต่พี่หมีจะมากี่เด้อนะ
หนึ่ง
ทันเดอร์เพราะ
รัวพี่หมี
ยัง
อยากเจอ
รัวพี่หมี รัวพี่หมี
อยากเจอไหม
แล้วโซอยากเจอพี่หมีไหม
อยากเจอไหม
โซอยากเจอพี่หมีไหม
เด
หรือเจ้าอยากเจอไดโนเสาร์
หนูบอกตอบเขาก็ถาม
อยากเด
ฮะ
อยากเจอ
แล้วโซมองด้วยแล้วไหนไหนอยู่ไหน
พี่หมีอยู่ในนี้เดี๋ยวพี่หมีจะออกมา
ไหนไหนโอ้โซสงสัยเสียง
อ๋อโซ
โซสงสัยเสียง
พี่หมีอยู่ในนี้
พี่หมีอยู่ไหนถามเขาสิก็
อยู่ในนี้
ไม่
ไม่ใช่
ยังออกมาไม่ได้
อ้าว
ต้อง
ต้องทำอะไรก่อน
ต้องทำอะไรก่อนถามเขาสิ
ทำงานดอด
อ้าว เก่งมาก นั้นเราทำงานกันก่อน
โอเคงั้นเปิดเพลงเต้นเปิดเพลงเต้น
เปิดเพลงเต้นเปิดเพลงเต้น
เดี๋ยวหนูเต้นแล้วพี่หมีมาไหม
พี่หมีมา
เดี๋ยวพี่หมีมา
มา ดีใจดีใจ
ดีใจดิ
ดีใจเร็วมาดีใจก่อนเร็ว
โซทำได้ไหมโซทำได้ไหมโซทำได้ไหม
โซเร็ว
รถไดโนเสาร์รถไดโน เสาเร็วโซ
พี่คุยอยากให้น้องโตโตโตน้องโตอย่าเพิ่งพ่วง
อุ้ย
สายตาโตคือการเรียนรู้อะ
แม่ว่า
อยากเจอพี่หมีไหม
เริ่มน่ากลัวแล้วพี่พีท
เฮ้ย เสียงใคร
เอาดีๆ
พี่
อยาก
ตัวกลัว
หมี
เจอไหม
อยู่นะ
พี่หมีไหม
อยากเจอไหมตอบเขาดิ
อยากเจอ
อยากเจอ
งั้นหนูเต้นเอง
งั้นเต้นก่อน
โอเคไหม
โอเคไหมซ้อมเต้นได้ไหม
ไป
ไป
และอย่าอาปากเพิ่ม damage ค่ะ
มองกล้องมองกล้อง
ยกหัวอย่างนี้ด้วย
โจเต้นไหม
จงว่างเหรอจงว่างไหม
โจบอกจะกลับบ้าน
เราเต้นหน่อยเร็วเต้นหน่อยเร็วเดี๋ยวมีไดโนเสาร์เป็นรถเล็กๆมาด้วย
โอ้ยเดี๋ยวกัดจริง
อ๋อตาปืน
โอ้โอ้โอ้
โซตาอยู่อย่างเงี้ย
โจมาทำพิซซ่าไหมทำพิซซ่าไหม
ปิวเดี๋ยวปิว
ยังไม่ได้
มาทำพิซซ่ากัน
17,000 คนดูค่ะ
มาทำพิซซ่าด้วยกัน
ทุกคนขอ 20,000 คนดูให้สองบ้านหน่อยนะคะแล้วก็
เอาแป้งมาใส่ก่อน
แม่ว่าพี่หมีมาแน่ๆ
เพื่อนบ้านหลังนี้ด้วยคอนโดแห่งนี้ด้วยดู
เคยทำพิซซ่ายัง
แม่
ซิว่าเจ้าที่ดีไหม
ไหนทำไงทำไง
โมเน่โมเน่
วิดีโอเลย
แม่จะเปิดแอร์อะไรหมดเลยเนาะ
โมเน่พร้อมยัง พร้อม
พี่หมี
เห็น
ทำไง
เดี๋ยวพี่หมีมาบุ๋มพาพี่หมีมาแน่นอนวันนี้โอเคไหมสัญญาก่อนบุ๋ม
กดมันลงไปอ่ะ หมุนได้ไหม
สัญญาไหมตอนนี้
สัญญาว่า
ชื่ออะไร
มา
อะไรนะ
ชื่ออะไร
พี่หมีชื่อ
พี่หมีชื่อเรนโบว์
นางร้าย
มาเดี๋ยวช่วย
เด็กนาง
น้อง
อ่ะ
ร้าย
ชื่อนางร้ายพี่หมีนางร้ายโอเค
น้องนางร้าย
อุ้ยมันใหญ่ไป
ไหมอ่ะสัญญาเดี๋ยวพามาเจอนะสัญญาโอเคนะคะ
ออกมายัง
แต่หนูนั่งรอเอามา
แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะเปิดนางร้ายให้เจอกันให้ทุกคนดูโมเน่โชว์นางร้ายให้ดูพี่ๆดู
ออกมาไหม ออกมาแล้ว นี่ไง
อันนี้จะจับ
ใช่ไหม
พี่บุ๋ม
จุกต้อง
แล้วไงต่อเราทำไงต่อ
ใช่ค่ะ อ่ะ
เดี๋ยว
ต้นจับ
โมเน่โชว์นางร้ายให้พี่ๆดูได้ไหม
ต้น
เราต้องเอาใส่ตรงนี้ไหม
ครั้งแรกเลย
จับพี่ดู
18,000 คนดูค่ะ
แล้วเอา
เอาใส่ตรงนี้ไหม
จับพี่ดูเอาจับ
เหมือนกันไงทำไมโทรศัพท์พี่บุ๋มกับพี่คิวเหมือน
แล้วไงต่อ
เหมือนกันนี่
กันนะ
ไม่เพราะเขามีเพราะพี่กิวมีลิฟต์ไง
อ๋อ เราก็ทำอย่างนั้นโอเค
โมเน่อยากได้ไหมบุ๋มจะซื้อให้จากเกาหลีเอาไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยว ทำอย่างนี้
เอาไหม
จูคิวรีบคิวหายไปเยอะเนาะ
หายไปเยอะบอกเขาเล่น
ใจดังมาก
ไม่แล้วเขาว่ารู้
เอาไหมเอาหมีไหม
อันนี้โมเน่ทำเวลาเปิดมารอยจิ้มนั้นอ่ะ
อย่างนี้อย่างนี้ดูเป็นหมีเลยนะ
อ๋อเหรอ
อันนี้โมเน่ทำเขาบอกใช่ไหมอันนี้ใครทำ
โมเน่อยากได้ไหม
หมีไหม
เนี่ยรอยเนี้ยใครทำ
น้องโด ดำ
ไม่ใช่
เอ๊ะแปลกๆ
น้องโดดำ
คือ
โมเน่โชว์หน่อยครั้งแรกเลย
เอาย่าง5 4
โชว์พี่ๆหน่อย
ไม่โด
อ้าวแล้วพี่หมีจะมาไหมล่ะ
พี่หมีไม่มาแล้วพี่หมีนางร้ายไม่มาแล้วพี่หมีนางร้าย
มอง โชว์หน่อย
แป๊บนึงขอสั่นตามหมดตัว
หมีกำลังมาพี่หมีกำลังมา
โอโชนะ
พี่หมี
อ่ะและสินค้า
โชว์ไหม
ตัวกลัวไหม
ของเราวันนี้คือ
คือ
เธอ
เราต้องทำไงอะ
ตามหมดตัวถ้าโชว์มา
ตื่นเต้นอะตื่นเต้นจังเลย
ตื่นเต้นตบมือตบมือตบมือรอตบมือรอ
ตื่นเต้นอะตัวตื่นเต้น
ตบมือรอ ตื่นเต้น
หายใจแรง เฮ้ยตื่นเต้นจังเลยอะโตงงโตงงอะ
ทำมืออย่างนี้ดิทำมือตื่นเต้นดิ
คือ
พี่บุ๋ม คือ
อะไรคะ
ตื่นเต้น
คือกระลอก
กันแดดนางร้ายกลับมาแล้วค่ะ
กลับหัวด้วยค่ะ
เดี๋ยวพี่ได้แกะ
น้องเปิดแกะเลยน้องแกะเลย
ใหม่ๆเลยร้อนๆเลยร้อนๆเลย
ไม่มีใครเห็นมาก่อน
ไม่มีใครเห็นมาก่อนแต่ว่าคิวเอาไปถ่ายแล้วหนึ่ง
ก็ไม่รู้ว่าเป็น confidential ฉันก็แต่งหน้าฉันว่ากันแดดออกใหม่แล้วนะเราคนรอ
แกะนะหยิบเลยค่ะ
เอา
เอาไม่รู้บอกหน่อยว่าอย่าเพิ่งบอก
สีอะไร
สีอะไรต้องลองสวอตดู
ส่งมาให้แล้วก็เริ่ม
แล้วก็ให้มา
อันนี้ต้องสวอต
ก็เหอะแล้วไง
ก็ใช้แล้วเหมือนกัน
ก็เหอะแล้วไง
สวอตเลย
โจ๊ก
confidential หน่อยบอกหน่อยว่า
ไม่นะ
เก็บเป็นความลับ
ลองปักเลยได้ไหม
ปักได้เลยเดี๋ยวเราจะบอกไป
อันนี้ที่ทำอะไร
ทุกคนค่ะวันนี้นะ
เป็นให้ น้องหน่อยอ่ะนายนี่อ่ะ
อันนี้ที่ทำอะไร
ที่ใครรอกันแดดนางร้ายหรือกันรอกันแดดที่ดีๆนะคะวันนี้ขอ
นี่ทวอสวอตทาสีดู
หันหน้า
คนละ1 ออเดอร์เท่านั้นถ้าวันนี้ได้1,000 ออเดอร์แรกปุ๊บเดี๋ยวพี่หมีมาเลย
พี่หมีมาเลยนี่ทำอย่างนี้
1,000 หรือ 2,000 พี่หมีมาเลย
และตอนนี้จะ20,000 คนแล้วนะครับ
ว้าว
นี่
กำลัง
ไม่มี
ที่แห่งนี้ยังมีรักอยู่
มา
นี่ได้ไหมคะเอานี่อาโมเน่เอานี่
20,000 ขอ 20,000 คน
นี่ทางนี้
เย้
แล้ว
แม่ คุณแม่ก่อน
นี่เลย
ขอบคุณนะทุก
ของแม่
มา
คน
เธอใครที่เคยรออยู่จะบอกว่ากันแดดตัวเนี้ยเขาเคยอยู่มานานมากๆแล้วก็คือประมาณ5 ปีเนาะที่ผ่านมาแต่ว่าด้วยความที่แบบสารสกัดบางตัวมันมีปัญหาก็เลยทำให้หยุดการผลิตไปทั้งหมดเลยแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่แล้วรู้สึกว่าถ้าเกิดจะกลับมาก็ต้องกลับมาให้ดีกว่าเดิมซึ่งตัวนี้บอกเลยว่า Make in Korea แล้วก็ทุกอันก็คือแม่ดูข้างหลังได้เลยนะคะว่า
แม่ดูให้หน่อย
เราไปขอมาเรียบร้อยเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนแพ้ง่ายหรือว่าใดๆก็ตามคือสามารถใช้ได้หมดไม่ทดลองกับสารใดๆทั้ง
สวอต
เกตสวย
สิ้นเลยเราตั้งใจทำมากๆตัวนี้ใครชอบกันแดดที่เป็นเนื้อแบบ CC นะ BBCC คือถูกต้องตอบโจทย์กดได้เลย
ไม่อย่าเพิ่งกดก่อนคืออย่างนี้ค่ะทุกคน
ทำไม
สวยเนาะ
ให้พี่พีทเล่าหน่อยว่าพี่พีทอยู่ตั้งแต่ day
ผิวสวยไหมคะ
ไหม
one
ขาวไหม
ขาวเลยเอาอีกไหม
ของตัวสูตรใหม่เป็นคนเป็นที่ปรึกษาพี่พีทไอพี่บุ๋มว่ายังไงอะไรยังไงพี่พีทเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมถึงต้องกดนางแดดกันร้ายหลอด
นางแดดกันร้ายกันแดด
อ่ะ
นางแดด
นางร้าย
กันแดดนางร้ายหลอด
เราต้องกดนางแดดกันร้ายเนี่ยครับ
ทำไม
เพราะว่า
กันร้ายเพราะเราเป็นคนร้ายเหรอ
ตาเหมือนนี้เลย
ยังไงนะคะพี่พีท
เราคนร้าย
โอ้ยอย่าเพิ่งกดปะ
อย่าเพิ่งกดรอ flash sale
เดี๋ยวทำ flash sale ให้อย่าเพิ่งจ่าย
มา
อยากให้พี่
เงินนะ
งั้น flash sale มาเลยได้ไหมเดี๋ยวจะเล่า
พีทเล่าก่อน
อ่ะเดี๋ยว flash sale ให้เลย
ไปด้วย มาเดี๋ยว flash sale เลยแล้วคืออย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยถ้าเราดูหลังหลอดอ่ะมันเป็นภาษาเกาหลีจริงๆนะเพราะมันผ่ลิตในเกาหลีเลยรอบเนี้ยคือเขาอะทำกันแดดมาหลายซีรีส์แก้มบุ๋มอะครับ
ใช
ตื่นเต้นตื่นเต้น
แต่ว่าการออกมาทุกครั้งอะถ้าใครจำได้อะมันจะดีขึ้นทุกครั้ง
อันนี้ปิดได้ไหม
และครั้งล่าสุดเนี่ย confirm ว่า ทุกคนจะถูกใจต้องอย่างนี้ดีกว่าคือมัน tone up ผิวด้วยนะครับแล้วมันก็บางเบาแบบสไตล์แบบที่เขาชอบเลยรอบนี้แล้วกว่าจะได้ส่วนผสมแบบนี้มันหายไป1
ใช่
ปีเพราะมันไม่มีของไงแล้วประเด็นคือรอบเนี้ยที่ผลิตมาทุกคนลองเอาไปใช้ ไม่ว่าหลอดอะไรคะ
ไม่ได้หนังสือ
อันนี้คืออะไรหรอครับ
นี่ไม่ได้หนังสือ
เหมือน
นี่ใครอ่ะ
โมนี่อาบแล้ว
หนังจือนี่ไง
เป็นยังไงคะเอาเทียบสองข้างสิโมเน่เทียบสองข้างเป็นยังไง
อ้าว นี่ใครอะ โซปะ
เทียบดิโชว์ซิโชว์พี่เขาเป็นไงคะ
ดำให้หน่อย
อันนี้โมเน่ โซบอกอันนี้โมเน่
เดี๋ยวรอ flash sale
ให้หน่อย
แล้วรอบนี้คือ 30 ml พูดเลย
นี่โมเน่เหรอ
รู้ไหมอีฟใช้ไงแม่สอนไหม
นะแม่ใครที่ทันตั้งแต่แบบตอนแรกแต่ก่อนนะเรายังไม่มีกล่องอ่ะหนูทำตั้งแต่ตอนยังไม่มี
ใช่
เอาเนี่ย
กล่อง จนตอนมันพัฒนามาเป็นแบบมีกล่องแบบนี้
เอาแบบมาก
ซึ่งตอนนั้นอ่ะเราก็คิดว่าสีเนี้ยสวยมากๆแล้ว
แล้วแม่แม่ชอบแล้วติดใจแล้ว
จริงๆ แล้วมันเกิดปัญหา
โมเน่
จน
เคยเดียว
สุดท้าย ก็เลยกลายเป็นปึ้งปึ้งค่ะถ้าเกิดดูข้างหลังจะเห็นเลยว่าทุกอย่างก็คือแบบ
ไหนโมเน่ นี่โมเน่
แบบนี้ชอบไหม
เริ่มต้นใหม่
หรือนี่โมเน่
แบบนี้ชอบปะ
นี่ใคร
มาอุ้ยถูกมาก
เท่าไหร่เล่าสิ
ทุกคนใครเห็น359 บาทค่ะกดได้เลย
เกาหลีแท้ๆนะครับ
มาในไซส์ใหญ่กว่าเดิม
เกาหลีแท้ๆนะ
ถ้าใครจำ
โชว์เนื้ออยู่
อย่างที่บอกว่าตอนนี้ฮอต
โชว์เนื้ออยู่ค่ะ
382แล้วใครจะกดเขามีไม่เยอะแล้วตอนนี้
เป็นค่ะ
โอ้มันขึ้นทีละร้อยเลยตะกร้า
โฟกัส
หรอคะ
จะบอกว่าใครจะกดจ่ายเงินได้เลยนะอย่างที่บอกว่าเปิดตัววันแรกแล้วก็ราคาไม่ได้ต่างจากก่อนหน้านี้เลยนะแต่รอบนี้เป็นของเกาหลีจริงๆอยากให้ดูหลอดคิวโชว์หลอดให้เห็นหน่อย
ไม่ถูก
สวยมาก
ดูให้
เอ๊ะ
คือพอผลิตเกาหลีมันเหมือนของเกาหลีจริงๆเลย
แม่ทำให้แม่หน่อยดิ
จำไหม
แล้วก็เป็นแบรนด์นางร้ายตอนนี้กำลังจะฮอต
จำเหมือนอี
999แล้วนะครับใครกด
ไหน
จ่ายตังค์ได้เลยตอนนี้ flash sale ให้แล้วเข้าใจว่าตอนนี้
จำได้หรือ ยัง
ไม่เยอะนะคะล็อตแรก
กำลังทยอยจ่ายเงิน
ทุกคนค่ะฟังก่อนนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยมันมาแค่ 12 ml เนาะ
หนังสือมันหายไปแล้ว
ก่อนหน้านี้กันแดดที่แก้มบุ๋มเนี่ยมันมา 12 ml แต่
นี่ 12
12 ค่ะแต่รอบนี้ราคาใหม่ราคาเท่าเดิมแต่ Made in Korea
ขอ
ถูก
Made in Korea แท้ค่ะแล้วก็มาในขนาด30
หนังสือ ขอหนังสือ
กรัมอีฟกันแดด30 กรัมเยอะป่ะ
เยอะ
หล่อเท่าช้างหล่อเท่ายักษ์
แต่ราคาเท่าเดิม
แต่ราคาเท่าเดิมแต่ Made in Korea สัญชาติ
โซเจ้าหนังสือนี้
Korea
หนังสืออะไรอ่ะ
แล้วทุกคนที่บุ๋มตั้งใจ
อย่ามาแปลหนังสือไป
ของตัวเองมักจะขายไม่เก่งแต่ของลูกค้าขายเก่งอันนี้ฉันพูดให้
ไหนหนังสือ
ไม่แต่จะบอกว่าตัวเนี้ยฉันไม่ได้ใส่แค่ตัวของกันแดดคือนอกจากจะเป็น
เหมือนอี
ใช่มันคืออันนี้
ตัวของกันแดดแล้วอะคือฉันใส่ตัวของ
เอาดูไหม
ตัวส่วนผสมที่ช่วยบำรุงผิวไปด้วย
ไปดูใช่ไหม
ก็คือลดเรื่องของความหมองต่างๆ
มาดูตรงนี้มา
เข้าไปให้ก็คือนอกจากจะเป็นกันแดดแล้วแต่ว่าเป็นตัวที่บำรุงไปด้วยในตัว
เนี่ยนี่
จุ่มน้ำจิ้ม
ต่างหากเนาะ
จิ้มแล้วจุ่มน้ำจิ้ม
คือใส่หมดเลยแบบคอลลาเจนแล้วก็ใส่แบบในเซราไมด์ใส่เข้าไปแล้วก็จะมีตัวที่แบบช่วย
ตรงไหนอีก
นี่อะไร
เรื่องของความหมองคล้ำที่คล้ายตัวของ arbutin แต่ว่าไม่ใช่
ไอ้ปุย
นั่งมานั่ง
และที่สำคัญนะคะ
อันนี้อะไร
ในเมื่อเราจะทำคือตอนแรกก็เล่าให้ฟังกระบวนการเนี่ย
อาบุยอาบัง
ไอ้บัง
ตอนแรกจะออกมาขายแล้วพี่บุ๋มก็ส่งให้
นี่อะไร
ว้าวจ้า
ตอนแรกพี่บุ๋มอะ
นี่บ้าน
สาวมาก
ตอนแรกที่แบบว่าพัฒนาสูตร
ขาวมาก
สาวมาก
มา
อุ้ย
SPF 50 บวก PA
ผิวดีเลยอะ
บวกบวกบวก
เอาเล่มนี้เหรอ
มัน 3 บวกก็เลยบอกพี่บุ๋มว่าเฮ้ยทำไมเราทำสูตรใหม่มาเดี๋ยวนี้มันถึง4บวกแล้วทำไมไม่
ชอบชอบ
นี่เป็นไหน
ทำ บุ๋มก็
ส่งตรวจ
ส่งตรวจใหม่
นี่อะไร
ปรับใหม่
นี่
เริ่มต้นใหม่
ก็เลยไม่ได้เสร็จสักทีในระหว่างปี
อะไร
แล้ว
2 ปีนี้ก็เลยเป็นตอนนี้ 4บวกแล้วที่สำคัญ
ตามกัน
ใช่
อยากให้ทุกคนใช้กันแดดที่ดีในราคาที่ดีของเกาหลีแต่เป็นคนไทยทำแต่ว่า
นี่อะไรอ่ะ
คือยังแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังคงคุณภาพที่กันแดดได้จริงๆ
อ่า
อืม
ก็เลยมีการส่งผลตรวจทั้ง in vitro test แล้วก็ in vivo test นะคะซึ่งนี่ มีใบแบบสามารถกันแดดกัน UVA UVB UVA
โอ้โหยอดแรงมาก
PF เท่าไหร่ ใช่ยอดแรงมากแล้วก็ SPF เท่าไหร่จบ SPF ถึงทุกอย่างคือมั่นใจได้นะคะกดได้เลยใครเห็นตอนนี้359
ไม่ได้ไปขี่เนาะ
บาทกดได้เลยนะคะราคา
พี่พีทหาย พี่พีทไปติด
ไม่ได้หาย
พี่พีทไปติดอยู่กับวิดี
ทุกคนตอนนี้ไปชำระเงินแล้ว
พี่พีทเล่นอยู่เป็นพ่อโซวันนี้
300หลอดแล้วนะครับแป๊บเดียวเท่านั้น